แพรรี่เห็นคลิปก็พูดถึงหรือยังพูดไปแล้วเห็นแล้วดิฉันไม่รู้หรอกมันเทพเทอออะไรไม่รู้แต่ที่มันใช้ภาษากับดิฉันมันไม่ใช่ภาษาเทพมันภาษาคนปกติทั่วไปดิฉันตอบมันไปแล้วไอ้กบหาเหียวอะไรเนี่ยกบไปแล้วมันเป็นเทพของใครดิฉันไม่รู้มันไม่ใช่เทพสําหรับดิฉันภาษาที่มันใช้กับดิฉันภาษาเทพเหรอมันก็ภาษาเดียวกับดิฉันนี่แหละภาษาเทพตรงไหน เห็นแล้วแล้วก็ตอบมันไปแล้วด้วยไม่เอามาฟังอะตอนต้นไลน์นั่นน่ะตอบมันไปแล้วมันมีแต่คำกล่าวหาดิฉันนะหาว่าดิฉันกล้าจะสึกได้เรื่องหนึ่งหาว่าดิฉันสนิทกับพี่หนุ่มกัญชัยสนิทกับเจ้าของช่องมึงคิดว่าพี่หนุ่มเขาจะเอาใครไปพูดก็เอาไปพูดได้เหรอมึงต้องตื่นก่อนกูไม่ได้ไปพูดเรื่องพารเฉพาะรายการพี่หนุ่มกูไปทุกรายการ กูให้สัมภาษณ์โมดถ้ามันเป็นประโยชน์นั่นน่ะ <c oughs> ช่องไทยรัฐกูก็ไปงั้นกูก็เป็นญาติกับช่องไทยรัฐเหรอเ <c oughs> หรอกูก็สนิทกับเขาไงกูไปช่องแปดอย่างเงี้ยกูต้องสนิทกับช่องแปดใช่ไหมกูถึงได้ไปพูดดีเครดิตกูเหรอหรือว่ายังไงหาว่าที่กูได้ไปพูดเพราะกูสนิทกับเจ้าของรายการเนี้เหรอความคิดสมองเด็กกระโหลก,กลา มันคือไอ้กบมันไม่ใช่เทพกบอีหาเนี่ยอือฝากคลิปนี้ไปให้มันด้วยมันเริ่มต้นคลิปมามันก็พูดถึงดิฉันว่าไงมันหาว่าดิฉันอะไรนะที่ที่แบบศึกมาแล้วก็แบบพ้าที่เคยบวชแล้วศึกมาก็เป็นต้นเป็นกระเทยอะไรของมันน่ะยังก็เลยบอกว่าอ,อ๋อเป็นได้หมดแหละถ้าไม่ได้แม่มึงไม่ได้เป็นแม่มึงก็เป็นได้หมดแหละไม่ได้เดือดร้อนใครมึงจะว่ากูประเด็นเรื่องที่กูเคยไลฟ์สดแล้วกู มีไทยอินสินค้าไอ้เรื่องอะไรอ่ะไอ้เรื่องยาสีฟันนั่นน่ะกูอธิบายไปติดรอบแล้วว่ามีที่มาที่ไปยังไงมันเริ่มต้นจากอะไรเนี่ยกูต้องมาพูดตามอีกแล้วเนี่ยแล้วกูก็บอกกูไม่ได้มีปัญหากับการรับเงินกูไม่ได้มีปัญหาว่าพระรับเงินกูเคยบวชมาก่อนมึงคิดว่ากูไม่มีสต,ติขนาดนั้นเหรอหกบมึงคิดว่ากูจะมีม,มีมีความไร้สต,ติขนาดนั้นเหรอ กูคเคยพูดหรือว่ากูมีปัญหากับการที่พระรับเงินหรือกูเคยพูดหรือว่าพระห้ามรับเงินกูคเคยเป็นพระมาก่อนกูก็พูดไปหลายรอบแล้วกูบอกว่ากูไม่ได้มีปัญหากับการที่พระรับปัจจัยเงินทองแต่กูมีปัญหากับการที่พระทำเดราฉานวิชาหรือพระทำเรื่องที่มันเป็นการหลอกลวงควารวะเพื่อให้ได้เงินและทอง มึงก็ฟังให้มันได้สับติมึงอย่าจับไปกระเดียดสิในคลิปกูก็พูดชัดว่าพระเอาเงินอย่างพระเอาเงินวัดอย่างเงี้ยไปเทรดหุ้นมึงคิดว่าทาถูกเหรอพระเอาเงินไปเทรดหุ้นอย่างเงี้ยแล้วหลายรูปมันไม่ใช่เงินส่วนตัวด้วยนะมันเป็นเงินวัดเอาเงินวัดไปเทรดหุ้นกูไปคุยกับพี่รณรงค์มาเนี่ยพี่รณรงค์บอกว่าหลายเคสพระไม่กล้ามาฟ้องที่โดนโกงเนี่ยเพราะว่าเงินที่เอาไปเทรดหุ้นเนี่ยบางรูปนะมันเอาเงินวัดมันเป็นเจ้าวัด แล้วมันเอาเงินวัดไปเทรดหุ้นอย่างเงี้ยแล้วกูพูดผิดตรงไหนกูไม่ได้บอกว่าพระไม่ควรรับเงินรับทองทงั้งๆที่มันผิดวินัยกูก็รู้แหละแต่กูเป็นพระมาก่อนไงกูก็พูดเพื่อให้ความเป็นธรรมเมื่อกูเคยอยู่ในผ้าเหลืองกูก็เห็นบางส่วนว่ามันมีความจําเป็นอาบัตใครก็อาบัตมันไม่ได้บอกว่ารับแล้วไม่เป็นอาบัตนาก็ไปแก้ไขกันเราเองสิอาบัตส่วนตัวใครส่วนตัวมัน แต่ที่พระไม่ควรทำก็คือทำมิจฉาชีวะเพื่อให้ได้เงินมาหลอกลวงคารวาสอย่างเงี้ยทำเดลฉานวิชาแบบเนี้ยเป็นการได้เงินมาโดยลาบสักการะที่มันไม่ไม,ไม,ไม,ไม่ไม่บริสุทธิ์อย่างเงี้ยมันไม่ควรทำหลอกลวงมาเพื่อให้ได้ทรัพย์มันเป็นลาบที่มันไม่บริสุทธิ์ก็มึงฟังไม่ได้ทัพ์มึงจับไปกระเดียดเองอ่ะแล้วพูดจาถึงกูไออี e, มึงกูกูก็ดา่าแม่มึงได้มันก็และ กูก็ด่ามึงได้มึงพูดถึงกูอีกกูก็ด่ามึงอีกมึงก็พูดไปสิมึงพูดถึงกูอีกกูก็ด่ามึงอีกแหละกูไม่สนใจหรอกว่ามึงจะเป็นคนดังช่องไหนช่องนั้นเรื่องของแม่มึงค่ะไม่เกี่ยวกกูตำหนิก็ตำหนิไปเป็นเรื่องๆกูไม่ได้ว่าหรอกแล้วกูก็บอกว่ากูไม่ใช่พิสูจน์ดื้อด้านตอนที่มีประเด็นเรื่องนี้หลังจากที่กูเข้ากรรมธิการศาสนามาออกมาพอมันมีเกระแสตำหนิ กูก็เลิกทํากูไม่ใช่ฝืนจะทําอยู่กูก็เลิกทํากูไม่ใช่พิสูจน์ดื้อด้านกูก็คุยกับพี่ปองว่า,าจา้าไม่ต้องทําแล้วแหละเพราะว่าต่อให้เราจะมีวัตถุประสงค์มีเป้าหมายชัดเจนเออว่าเราทําอะไรเจตนาเราคืออะไรแต่ว่าเออมันมีเสียงตําหนินินทาจากชาวบ้านเราก็เลิกไม่ทําก็คือเลิกแล้วก็ไม่ทํา แล้วมันก็เป็นคนละเรื่องกันกับการที่มึงบอกว่ากว่ากูจะสึกก็ตั้งนานมันไม่เกี่ยวถ้ากูไม่สึกกูก็ไม่สึกได้เรื่องเนี้ยที่มึงพูดน่ะมันถูกที่ไหนกูไม่ได้สึกเพราะว่ากูโดนโจดอาบัตนามึงรู้หรือเปล่าคณะสงฆ์เรียกกูไปสอบมาแล้วแล้วก็เห็นมีมติอะไรว่ากูเลยกูอธิบายได้หมดทุกอย่างกูไม่ได้สึกเพราะว่ากูโดนโจดอาบัตนะกูสึกเอง ไอ้เรื่องศึกเนี่ยมึงก็พยายามพูดอยู่นั่นแหละว่าเออกว่ากูจะศึกโน่นนี่นั่นถ้ากูจะอยู่กูก็อยู่ได้กูไม่ได้ทําอาบัตอะไรกูไม่ได้ต้องประราชิกเป็นผู้พ่ายแพ้จากพระธรรมวีไนที่ไหนล่ะกูศึกเองไม่ได้มีใครไล่ให้กูศึกกูพึงใจที่จะศึกได้ตัวกูเองแล้วกูก็มีเหตุผลในการศึกชัดเจนว่ากูศึกทําไม พูดก็แยกเป็นประเด็นไปกูไม่ว่ามึงล้อมึงพูดว่ามึงจะพยายามพูดว่าเออตอนกูบวชอยู่กูไลฟ์สดกูรีวิวสินค้าแล้วมึงพูดเหมือนทานองว่าไปรับจ้างไลฟ์สดพ่องตายกูไลฟ์สดเป็นประจำอยู่แล้วในกุฏิตอนนั้นกูไลฟ์ทุกวันกูไลฟ์ทุกวันไลฟ์ทุกคืนกูไลฟ์ทุกคืนไลฟ์เป็นประจำอยู่แล้วกูไม่ได้ออกจากวัดไปรับจ้างไลฟ์สดพ่อมึงตาย กูไม่ได้รับจ้างไลฟ์โต๊ดกูไลฟ์ทุกวันช่วงนั้นกูไลฟ์ทุกวันไลฟ์ทุกคืนพูดธรรมะทุกคืนอ้าวไม่ด่าได้ไงมันพูดถึงดิฉันมันยังด่าดิฉันเลยมันยังไออีมึงกูเลยมันยังเหยียดเพศดิฉันได้เลยฝึกมาเป็นต๊ดเป็นต๊ดแล้วทําไมอะ่ะเป็นต๊ดแล้วทําไมอะ่ะกูไม่ได้ฝึกไปเป็นเมียมึงนี่กูไม่ได้ฝึกไปเป็นเมียมึงนี่มึงมาเดือดร้อนอะไรกับกูเลยกบกูฝึกไปเป็นเมียมึงไง แล้วมึงไม่มีสิทธิ์มาห้ามให้กูพูดเรื่องนี้ถ้ากูพูดเรื่องนี้แล้วกูไม่มีความชอบธรรมที่จะพูดจริงคนเขาไม่ฟังกูพูดหลอกคนเขาไม่ฟังกูพูดหลอกแล้วมึงมาเที่ยวพูดว่าอ๋อที่กูได้ไปพูดเพราะกูสนิทกับเจ้าของรายการมึงคิดว่ากูไปพูดแค่รายการโหนกระแสเหรอกูไปพูดทุกช่องที่เขาเชิญกูไปพูดแล้วกูรู้สึกว่าสิ่งที่กูพูดเป็นความรู้ให้กับชาวบ้าน แล้วกูก็บอกตลอดว่าเออกูบวชอยู่กูอาจจะไม่ได้ทําตัวบริสุทธิ์ผุดผ่องร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่กูเป็นคนสำเนียกกูมีความสำเนียกสำนึกเรื่องไหนที่ไม่ทําไม่เหมาะสมไม่ดีงามกูก็ยอมรับเรื่องหัวเลาะขนาดกูมองว่าเป็นเรื่องไม่ร้ายแรงแต่พอมีคนคอมเพนมีคนพูดกูก็ยังยอมรับเลยว่าเออคนคอมเพนมาว่าเออเป็นพระหัวเลาะเยอะอะไรเยอะมันไม่เหมาะสมกูก็ยอมรับกูไปดื้อด้านตรงไหนล่ะ ใช่ไหมมันบอกว่าดิฉันนีน่ยสนิทกับพี่นมูมสนิทกับเจ้าของรายการก็เลยได้ออกไปพูดกูพูดเรื่องนี้เป็นสิบรายการเวิร์กพอยต์กูก็พูดไทยรัฐกูก็พูดมติชนกูก็พูดช่องแปดกูก็พูดไม่ใชเ่เพราะว่าเออเป็นรายการดังกูถึงพูด กูพูดหมดตามโอกาสถ้ากูรู้สึกว่าเออถ้าพูดไปแล้วคนชาวบ้านเขาฟังเขาได้ความรู้เขาได้จากเรื่องนี้ตื่นรู้อะอย่างน้อยอะถ้ามองว่ามันเป็น,ปนการไถ่โทษก็ได้เอา้ากูไม่ได้บอกว่ากูทําดีหมดทุกอย่างตอนเป็นพระนั่นนะ่ะแต่มึงจะมาบอกว่ากูเคยรับเงินรับทองแล้วกูจะพูดเรื่องภาคเท,ทิดทุนไม่ได้พ่อมึงตายมันเกี่ยวอะไรกันล่ะคนละประเด็นเออถ้าตอนเป็นพาคกูเท,ทิดทุนนั่นแหละแล้วกูค่อยมาด่าภาคเท,ทิดหุนก็ว่าไปอย่าง กูย้ำว่ากูไม่ได้มีปัญหากับการที่พระรับเงินแต่กูมีปัญหากับการที่พระทำมิจฉาอาชีวะหลอกลวงชาวบ้านเพื่อให้ได้เงินหรือเอาเงินของชาวบ้านที่ชาวบ้านเขาถวายเพื่อสงไม่ได้เพื่อส่วนตัวเนี่ยไปเทรดหุ้นอย่างเงี้ยเอาเงินวัดไปเทรดหุ้นอย่างเงี้ยมึงไม่อยากให้กูพูดมึงก็ออกมาพูดแต่กูจะได้ไม่พูดต่อไปมึงพูดนะกูได้ไม่พูดมึงออกมาพูดแต่กูจะได้ไม่พูด มึงออกมาพูดกูจะได้ไม่ต้องพูดเออมึงออกมาพูดช่วยกันพูดข้าวเพื่อศาสนานะ่ะกูไม่มีอะไรกูพูดกูได้อะไรล่ะมึงค,คิดว่ากูได้อะไรจากการที่กูพูดกูว่าคิดว่ามันเป็นหน้าที่พุทธบริษัทก็มีสีททุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะพูด มีสิทธิ์ที่จะแสดงความห่วงใยต่อพระศาสนากูไปหลอกลวงคนที่ไหนกูนทำกูก็อธิบายได้ว่ากูทำไมถึงกูทำตอนนั้นมันเริ่มต้นมาจากอะไรตั้งแต่เรื่องปัญหาเรื่องโควิดมึงเพิ่มมึงช่วยไปดูบิบทบของเหตุการณ์ของเรื่องด้วยนะเวลามึงยกมาพูดแต่กูไม่ว่ามึงหรอกมึงจะตาหนิกูมึงก็ตาหนิไปแต่มึงฟังที่กูอธิบายด้วย มันไม่ใช่ว่าวันดีคืนดีกูไลฟ์สดขึ้นมาปุ๊บนั่นคือกูกูรับจ้างคนอื่นมาแล้วกูมาขายของแล้วกูไลฟ์สดมึงไปดูบริบทของสิ่งที่มันเกิดขึ้นด้วยนะคนจะตายหากันอยู่แล้วโควิดตอนนั้นนะ่ะส่งของมาให้กูเต็มกุติไปหมดอยากให้กูช่วยพูดให้หน่อยแล้วกูก็ทำงานกับพี่ปองตอนนั้นทีมงานมีตั้งสี่ห้าคนคนละนะที่ตามมนะันอะ <c oughs> เริ่มไปแจกของการน้ำทงน้ำท่วมอะไรคนเอาของมาให้ใช้ <c oughs> เอออันบ็อกนั่นแหละทำช่วงอันบ็อกคลิปอันบ็อกไงนั่นแหละ <c oughs> เขาไม่ได้ขออะไรมาก <c oughs> เขาแค่ขอให้เขาเอาของเขาไปวางในไลท์เอาของเขาไปวางในไลท์ ใจที่ไม่เหมาะสมมามีไม่ได้ยอมรับหรอกว่ามันเหมาะสมบางทีก็ไปพูดมันก็ไม่ใช่กิจของสงฆ์นั่นแหละบางอย่างนั่นน่ะแต่พอมีเสียงตําหนิก็ยุดก็ไม่ทําแต่เขาไม่ได้ขออะไรมากนะเขาแค่มันแค่คนเจ้าของผลิตภัณฑ์อนั้น,น,นอันเดียวคืออียาผีฟันนั่นแหละเขาบอกว่าขอเอาไปวางขอเอายาผีฟันไปวางไว้หน้าไรพระอาจารย์หน่อยได้ไหมคะแล้วโยมก็จะอุปถัมภ์กิจกรรมที่พระอาจารย์ทา ตอนนั้นไปทุกวันนะ่ะน้ำท่วมนะ่ะใส่เสื้อชูชงชูชีพนะ่ะกับพี่ปองสองคนนะนะ่ะเดินทางไปกันตลอดแล้วก็ไปเองไม่ได้มีคนมาช่วยเหลือได้ค่ารถตรงรถตู้จ้างเขาไปอยากจะไปช่วยโยมตอนนั้นก็เพราะวมันมีเสียงไงว่าเออไร้สดไม่มีประโยชน์อะไรหลังๆก็เลยคุยกับพี่ปองตอนนั้นว่าอาจารย์งั้นเราก็ไปช่วยโยมเธอ โยมไหนๆคนก็ดูเราเยอะแล้วอะไรเยอะอะไรเยอะแล้วคนกําลังตามเรา mm. ก็เอาไร์สดไปทําอะไรที่มันเป็นกิจกรรมเพื่อสังคมไหนๆเราก็ชอบทํางานด้านนี้อยู่แล้วก็ไปคนก็เอาลงเอาเรือมาบริจาคตอนนั้นนะ่ะเอาเรือมาบริจาคเลยนะที่วัดนะ่ะเอาเรือเอาเข้าวสารเอาอะไรมาบริจาคเต็มไปหมดแล้วเราก็เหมือนเป็นสะพานบุญให้เขาเอาของที่ญาติโยมอ่ะสงข้าวสารอะไรอะ่ะเอาไปแจก แมเมืดตั้งแต่โควิดก็ทำกันอืมกูศึกมาจะสามปีแล้วกูศึกมาเนี่ยจะสามปีแล้วกูศึกมาสามปีแล้วนะมึงต้องตื่นก่อนนะกูไม่ได้ยังห่มผ้าเหลืองอยู่กูศึกมาสามปีแล้วแลวสามปีกูก็พิสูจน์ให้มึงเห็นว่ากูเป็นคารวาสเนี่ยกูก็อยู่ในคันลองคลองทํม กูก็อยู่ในคันลองคลองธรรมนะเล่ายาปลาปิ้งกูไม่เคยไปวุ่นวายเออถ้ากูศึกมาแล้วกูดูเป็นคนไม่มีธรรมะเลยแบบเนี้ยมึงจะตำหนิกูกูไม่ได้ว่าอะไรอืมเออถ้ากูศึกมากูเล่นหวยกูเล่นหวยแล้วกูไปด่าพระอนี่ก็ว่าไปอย่างนะกูก็ไม่เล่นเรื่องที่กูพูดกูไม่ทํา เรื่องที่กูพูดกูไม่ทำเล่นหวยเล่นหุ้นกูไม่เล่นอาบายามุกกูไม่ยุ่งเกี่ยวแล้วทำไมกูไม่มีสิทธิ์จะพูดแล้วทำไมกูถึงไม่มีสิทธิ์จะพูดอืมใช็ไหมล่ะ นั่นแหละสวัสดีสี่พันคนค่ะไม่ต้องถามแล้วนะขอให้พูดครั้งสุดท้ายแล้วด่ามันไปสามรอบแล้ววันเนี้พูดไปสามรอบแล้วนะขอให้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะไม่พูดแล้วนะขี้เกียจอธิบายซ้ำๆเรื่องเดิมสามรอบแล้วกับเรื่องไอ้กบเนี่ยกับเรื่องไอ้กบมโนเนี่ยสามรอบแล้วนะไม่ขอพูดรอบที่สี่แล้วนะให้หยุดรอบแค่รอบนี้พอ พูดเพราะว่ามันพาดพิงถึงดิฉันก่อนนะย้ำว่าที่พูดถึงมันไม่ใช่เพราะว่าอยู่ดีๆไปพาดพิงมันนะมันพาดพิงถึงดิฉันแล้วมันก็ใช้คําแบบที่มันนั่นแหละมันคิดว่าดิฉันยังเป็นพระอยู่มั้งมันคงคิดว่าดิฉันเป็นพระดิฉันจะไม่ตอบโต้มันมั้งมึงด่าผิดคนแล้วค่ะมึงมาด่าผิดคนแล้วกูบอกมึงกอนไอ้กบผิดคนแล้ว อย่าคิดว่ามึงจะหยาบคายส,ะสะถุนไร้สกุลกับกูได้อย่างเดียวนะใช้คำมึงมึงกูกลุ้ยไอ้กูก็ใช้ได้กูก็ใช้คำประเภทลักษณะแบบนี้ได้เหมือนกันไม่ใช่ว่ามึงใช้ได้อยู่คนเดียวกูก็ใช้ได้เหมือนกันคำที่มึงใช้กับกูเนะี่ย มันถ้ามันพูดแค่สิ่งที่ดิฉันทำไม่มีปัญหาหรอกแต่มันเริ่มต้นมันเริ่มจากการพูดเรื่องเพศสภาพดิฉันไงเริ่มต้นมึงก็เริ่มด้วยการนิสัยสันดานพวกมึงมันเป็นอย่างนี้แหละกูไม่อยากพูดเรื่องการเมืองอะไรมึงจะเชียร์ใครฝั่งไหนกูไม่สนหรอกเพราะว่าช่องมึงการเมืองจ๋าเลยกูไม่ยุ่งกับการเมืองมานานแล้วช่องมันอ่ะการเมืองทั้งนั้นเลย มึงจะมึงจะชื่นชมฝั่งไหนอะไรได้ทั้งนั้นแหละมันเป็นติดส่วนบุคคลแต่อย่าใช้สันดานแบบดีดเครดิตอย่าอย่าเป็นคนใช้สันดานแบบดีดเครดิตกูจะสึกมาเป็นอะไรมันเรื่องของกูมันเป็นความชอบทําให้มึงมาพูดถึงเหรอว่าศึกมาเป็นตุด๊ดศึกมาเป็นอะไรสึกมาเป็นกระเทยศึกมาเป็นอะไรแล้วทําไมสึกมาเป็นอย่างนี้แล้วทําไม ฝึกมาเป็นแบบนี้แล้วทําไมกูฝึกมาเป็นแบบนี้แล้วทําไมฮะมึงก็ควรจะทั้งคาถามนะว่าทําไมขนาดกูเป็นแบบนี้คนยังฟังในสิ่งที่กูพูดมึงควรจะต้องตื่นว่าเออว่าทําไมขนาดกูเป็นแบบนี้แล้วคนยังฟังในสิ่งที่กูพูดโอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณเฮียอันค่ะเฮียอันขอบพระคุณค่ะเฮียอันขอบพระคุณค่ะ ยีัขอบพระคุณค่ะทุกคนฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะทุกคนฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะคะฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะคะอืมฝากติดตามช่องนี้ด้วยพูดเหมือนจะดีนะว่ากูนะแต่ในสุดท้ายแล้วก็ไม่ไม่ไม่พ้นที่จะแบบว่าร้ายให้กูอืม กว่าจะรู้ตัวกว่าจะสึกออกมาก็ตั้งนานมันไม่ได้เกี่ยวกันกูสึกกูสึกเองแล้วการที่กูไปออกรายการไม่ใช่เพราะว่ากูรู้จักกับพี่หนุ่มมึงต้องตื่นก่อนกูพูดเรื่องนี้หลายช่องมากรายการที่เขาเชิญกูไปพูดนะ่ะไม่ใช่มีแค่ช่องสามมึงสำคัญตัวกูผิดไปแล้วว่าเป็นเพราะว่ากูสนิทกับพี่หนุ่มกูเลยได้พูดเรื่องนี้สมองสติปัญญามึงมันเท่าหางอึง่งมึงก็คิดได้แค่นั้นสิ กูไม่ต้องไปออกรายการด้วยซ้ำกูไลฟ์เนี่ยเวลากูพูดเรื่องอะไรเนี่ยกูไลฟ์ like เนี่ยออกทีวีทุกช่องคนตัดไปหมดกูไม่จําเป็นต้องไปออกรายการทีวีด้วยซ้ําเวลากูพูดอะไรที่เป็นเรื่องจริงจังมีสาระเนี่ยแค่กูโพสต์ลงเพจแป๊บเดียวแค่น,นั้นแหละข่าวมันก็พร้อมที่จะเอาไปลงแล้วมันชอบจะตายเรื่องประเภทแบบเนี้ยอืม มันดูมันมันดิสเครดิตมันใช้สันดานวิธีการอะดิสเครดิตไงสันดานมันอะมันไม่ได้เกี่ยวว่ากูรู้จักกับพี่หนุ่มกูถึงได้ไปออกขนกระแตนะมึงต้องตื่นก่อนถ้างั้นกูไปไทยรัฐกูก็ต้องรู้จักกับพี่ภาคภูมิกูไปช่อง 8, แปดแสดงว่ากูรู้จักกับอาจารย์ยิ่งศักด์ ต่อไปนี้กูไปไหนแสดงว่ากูกูกูสนิทกับกับคนพวกนั้นจบนะคะต่อไปถ้าเห็นดิฉันออกรายการไหนนะคะแล้วพูดเรื่องนี้คือดิฉันรู้จักกับเขาทุกช่องเลยนะคะนะคะเอออืมอืมรู้จักกับเขาทุกช่องคะ่ะรู้จักหมดสนิทกับเขาหมด สนิทกับสนิทกับทุกคนเลยได้ไปออกรายการสนิทกับพัหมดค่ะเลยได้ไปออกรายการตะกะอะไรวะตะกะอะไรวะกูงงมากมันยังพูดอีกหรือเปล่าล่ะมันพูดอีกหรือเปล่าล่ะมันไปประเด็นอื่นอีกหรือเปล่าล่ะยันจะได้ตอบโต้มันมีไปประเด็นอื่นอีกหรือเปล่าล่ะเลยไม่ต้องไปเรียกมันเทพเทออะไรนะมไม่ใช่เทพสำหรับดิฉันเทพเดียวที่จะเทพคือเทพอันเท่านั้นดิฉันไม่รู้จักเทพอื่น เทพเดียวที่รู้จักคือเทพอันโกกิค่ะโอ้ยปวดขาเทพอื่นไม่รู้จักค่ะรู้จักแต่เฮียอันค่ะเพราะเฮียอันส่งของขวัญให้ค่ะเพราะเฮียอันส่งของขวัญให้ค่ะเทพอื่นไม่รู้จักนะคะรู้จักแต่เทพอันเท่านั้นเทพอันโกกิเท่านั้นค่ะอืม